ถ้าได้ชั้นวางจานไว้ตรงนี้ก็น่าจะดีนะครับอุ้ยมาได้ไงวะเนี่ยโอ้พูดถึงก็มาเลยนะครับผมใช้งานดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะมีวิธีการประกอบยังไงบ้างและจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับแล้วของในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูเลยนะครับ รัดแน่นมาอย่างดีเลยนะครับเอาออกมาดูกันนะครับแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะครับชิ้นแรกนะครับอันนี้เป็นตะแกรงวางจานวางแก้วนะครับชิ้นต่อมานะครับอันนี้เป็นที่วางมีดนะครับอันนี้เป็นที่วางสกอตไบรท์ที่ล้างจานนะครับอันนี้เป็นที่วางช้อนนะครับอันนี้เป็นชุดน็อตสกรูสำหรับยึดชั้นวางนะครับส่วนนี้เป็นฝาปิดด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นขาตั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับส่วนท่อนนี้นะครับจะเป็นตัวค้ำกลางนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นตัวบนสุดนะครับเขามีแผ่นนี้ให้ด้วยนะครับไว้ปิดหลังนะครับแล้วก็มีที่วางเขียงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับส่วนวิธีการประกอบนะครับเราสามารถดูผ่านคู่มือได้นะครับมีคู่มือให้ด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำขาดูดตัวนี้นะครับไปติดตั้งที่ขาตั้งก่อนนะครับหมุนเข้าไปได้เลยนะครับจะเป็นเกลียวอยู่นะครับ ต่อมานะครับให้เรานำสกรูสั้นชุดนี้นะครับทั้งหมด4ตัวนะไปประกอบตัวค้ำกลางนะตรงขาตั้งจะมีรูอยู่นะครับให้เรานำสกรูตัวสั้นนะครับไปลอดรูก่อนนะ แล้วก็จับวางลงไปก่อนนะครับที่ตัวค้ำกลางนะครับจะมีหน้าแป้นอยู่นะครับที่หน้าแป้นเนี่ยจะมีรูอยู่นะครับให้เราวางลงไปได้เลยนะครับแล้วก็หัวดุมนะครับผมขันลงไปได้เลยนะครับล็อกไว้แล้วก็จับตั้งขึ้นมานะครับแบบนี้ขาตั้งอีกข้างนึงนะครับแล้วก็น็อตสกรูนะครับลอดรูเหมือนกันนะครับขาอีกฝั่งนึงนะครับแล้วก็มาประกอบได้เลยนะครับ เอาหัวดุมมาขันล็อกไว้นะครับแล้วเราก็ขันล็อกไว้ให้แน่นนะครับด้วยชุดประแจที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเริ่มตั้งเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะครับต่อมานะครับที่วางจานนะครับเราวางลงไปได้เลยนะครับสังเกตที่วางจานนะครับตรงนี้จะมีร่องอยู่นะครับให้อยู่ทางด้านในนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เอาน็อตสกรูใส่ไว้เลยนะครับประกอบได้ง่ายๆเลยนะครับเขาเจาะรูมาให้หมดแล้วนะครับผมเราก็หมุนนำเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาใช้ประแจหกเหลี่ยมขันอีกทีหนึ่งนะครับประกอบคนเดียวก็ได้นะง่ายๆเลย ประแจหกเหลี่ยมนะครับขันล็อกได้เลย แล้วก็ใส่แผ่นไว้บอร์ดตรงนี้นะครับผมเข้าไปที่ด้านหลังเลยนะครับ ปิดฝาด้านบนนะครับ แล้วก็ขันประแจล็อกไว้เลยนะครับส่วนฝาปิดทางด้านหน้านะครับผมเราสามารถใส่ไปได้เลยนะครับบริเวณด้านข้างตรงนี้นะจะมีร่องอยู่นะครับและที่ฝาปิดนะครับจะมีเดือยสปริงอยู่นะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับที่มือจับนะครับให้เรามาใส่ตรงนี้นะครับหัวจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตสกรูนะครับแล้วก็จะมีหน้าแปลนตัวนี้นะครับอันหนึงใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการใส่นะครับก็ให้เราน็อตสกรูนะครับแหย่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็หน้าแปลนตัวนี้นะครับแหย่ไปตรงนี้แล้วก็หัวนี้นะครับหมุนเข้าไปได้เลยนะจะมีเกลียวอยู่เวลาเราเปิดปิดนะครับก็จะจับง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยนะครับ วางลงไปได้เลยนะครับ พอดีเป๊ะจัดตำแหน่งก่อนแล้วก็เราก็เอาที่วางมีดนะครับมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับผมลองจัดดูนะว่าชอบวางมุมไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่วางช้อนนะครับผมก็จะเอาไว้ตรงนี้เหมือนกันนะอันนี้ที่วางสกอตไบรท์นะครับผมที่วางที่ล้างจานนะผมก็จะวางไว้มุมนี้ ส่วนที่วางเขียงนะครับผมก็จะไว้ตรงนี้นะครับที่แขวนของนะครับเขามีทั้งหมด6อันนะผมจะเอาไว้ตรงนี้สัก3อันนะครับเอาไว้แขวนตะหลิวแขวนอะไรก็ได้นะตรงนี้ก็เอาไว้ข้างบนสัก3อันไว้แขวนของได้นะประกอบเสร็จแล้วนะครับผมเปิดฝาใช้งานดูกันนี่ฝาเนี่ยปิดเปิดได้ง่ายนะแบบนี้นะด้านในนะครับเราก็สามารถวางจานวางแก้วน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับเวลาเราล้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยจะมีน้ำหยดลงมานะครับน้ำก็จะอยู่ในซิงค์ตรงนี้แหละก็จะไม่เปื้อนพื้นด้านข้างนะครับท่านใดสนใจนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีให้เลือก2สีนะครับมีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับมีให้เลือกหลายความยาวเลยนะครับสำหรับความยาวที่ผมสั่งซื้อมานะครับอันนี้ 105 cm นะครับก็กดซื้อจากการสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ